Part ที่ สอง ผมอยากจะให้คุณลืมเรื่องผีหรือวิญญาณอาฆาตที่ผมเคยเล่าไปทั้งหมดก่อน เพราะเรื่องที่ผมกำลังจะเปิดให้คุณฟังต่อไปนี้ มันแตกต่างออกไป มันคือภาคต่อของเรื่องราวการหายตัวไปของเต้ นักทำหนังที่หนองคาย แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่าจากความทรงจำของใคร แต่มันคือหลักฐาน หลังจากที่ผมเผยแพร่เรื่องของเต้ไป ก็มีอีเมลลึกลับฉบับหนึ่งส่งมาถึงผม ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีหัวข้อ มีเพียงไฟล์เสียงที่ถูกเข้ารหัสอย่างแน่นหนา ผมใช้เวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์เต็มกับเพื่อนที่เป็น sound engineer ค่อยๆ ลอกชั้นของเสียงซ่าที่เหมือนเสียงคลื่นวิทยุออกทีละชั้น ทีละชั้น จนกระทั่งเราได้ยินเสียงคน เพื่อนผมคนนั้นลาออกจากงานในวันต่อมา เขาบอกว่าเขาทนฟังเสียงฮัมต่ำๆที่ติดอยู่ในหัวตอนกลางคืนไม่ไหว ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้คืออะไร เป็นคำเตือนสุดท้ายของเพื่อนผู้โชคร้าย หรือเป็นแค่เสียงสะท้อนจากความวิปลาส แต่นี่คือไฟล์เสียงฉบับเต็มของเสียงจากใต้บาดาล ใคร ใครก็ได้ ได้ยินผมไหม ผม ผมชื่อเต้ ผมยังมีชีวิตอยู่ แต่ผมไม่มีร่างกาย มัน มันเอาผมมา ผมไม่ได้อยู่ในน้ำ ผมอยู่ใน ในความคิด ในหัวของมัน มันไม่มีภาพ ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น ที่นี่ไม่มีอะไรที่เป็นกายภาพเลย มันคือมหาสมุทรแห่งความคิดที่เยียบเย็น ผมลอย ลอยอยู่ในความว่างเปล่าที่รับรู้ได้ ผมเห็นสีสันที่ดวงตามนุษย์ไม่ควรมองเห็น ผมได้ยินรูปทรงเรขาคณิตที่บิดเบี้ยว ผมรู้สึกถึงกาลเวลาที่ไหลย้อนกลับ ผมกำลังบ้า ใช่ ผมต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ มันเริ่มสื่อสารกับผม ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยภาพและความรู้สึก มันแสดงให้ผมเห็นตัวตนของมันที่ดำรงอยู่ก่อนโลกจะมีสิ่งมีชีวิต มันคือผู้เฝ้ามอง คือความหิวโหยที่หลับไหลอยู่ใต้รอยแยกของโลก ใต้ท้องน้ำที่ลึกที่สุด มันคือเจ้าของที่แท้จริง ส่วนตำนานพญานาคเป็นแค่ภาพวาดของเด็ก ที่พยายามจะวาดภาพของจักรวาลที่ตัวเองมองไม่เห็น เป็นแค่เปลือกนอกที่มนุษย์สร้างขึ้นมาปลอบใจตัวเอง มันพาผมเดิน ในห้องสมุดของมัน ห้องสมุดที่เก็บสะสมเสียงกรีดร้อง ผมเห็น ผมรู้สึก ผมกลายเป็นทหารฝรั่งเศสในยุคล่าอาณานิคม ที่กำลังรู้สึกถึงความเย็นของน้ำที่ทะลักเข้าเรือ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ ผมกลายเป็นชาวประมงที่รู้สึกถึงแรงกระชากมหาศาลจากปลายแห ก่อนจะถูกลากลงไปในความมืด ผมเห็นทุกคน เหยื่อทุกคนที่มันเคยลิ้มรส ความสงสัยของพวกเขา ความกลัวของพวกเขา ความเชื่อของพวกเขา ทุกอย่างถูกเก็บที่นี่ในสภาพที่สมบูรณ์ และตอนนี้มันกำลังอ่านผม มันกำลังย่อยผม มันไม่ได้กินเนื้อ แต่มันกลืนกินเรื่องราว ความทรงจำแรกของผม ภาพที่ผมหักเดิน มันยังอยู่ แต่ความรู้สึกอบอุ่นที่แม่มีให้ มันหายไปแล้ว กลายเป็นแค่ข้อมูลดิบๆ รสชาติของอาหารจานโปรด ผมจำได้ว่ามันคืออะไร แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอร่อยยังไง ใบหน้าของเพื่อน ชื่อของถนนหน้าบ้าน ทุกอย่างกำลังถูกแยกส่วน ถูกจัดเก็บ ผมกำลังจะกลายเป็นแค่หนังสืออีกเล่ม ในห้องสมุดที่น่าสยดสยองของมัน ผมพยายามต่อสู้ พยายามยึดเหนี่ยวความเป็นตัวเองไว้ ผมคิดถึงเรื่องที่ผมอยากจะพิสูจน์ เรื่องบั้งไฟพญานาค แล้วมันก็ หัวเราะ มันแสดงให้ผมเห็นว่าบั้งไฟที่คนบนฝั่งเห็น เป็นแค่ปรากฏการณ์ทางเคมีของธรรมชาติ เป็นแค่ฟองอากาศที่สวยงาม ที่เกิดขึ้นในอาณาเขตของมัน เหมือนเห็ดราที่ขึ้นบนตัวราชสีห์มันไม่เคยสนใจ ไม่เคยใส่ใจ มันเป็นแค่ฉากหลังที่งดงามแค่นั้นเองสำหรับการล่าของมันเท่านั้น เสียงนี้คือการดิ้นรนครั้งสุดท้าย คือการตะโกนของตัวตนที่กำลังจะสลายไป อย่า อย่าทำแบบผม อย่าไปท้าทาย อย่าไปลบหลู่ ไม่ใช่เพราะความศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะความต่ำต้อยของพวกเรา เราไม่ได้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เราเป็นแค่มดปลวกที่บังเอิญไปสร้างรัง อยู่บนทางเดินของไดโนเสาร์คำเตือนของผมคือ หนีไป อย่ามองลงไปในน้ำ อย่าสงสัยในสิ่งที่ลอยขึ้นมา เพราะทันทีที่มันสัมผัสได้ถึงความสงสัยของคุณ มันจะเริ่ม หิว เสียงของเต้เริ่มบิดเบี้ยว มีเสียงแทรกซ้อนของคนหลายคน พูดภาษาต่างๆ ปนกันหมัวไปหมด ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนด้วยเสียงฮัมต่ำๆที่สั่นสะเทือน ทรงพลัง และไร้ความรู้สึก แล้วไฟล์เสียงก็ตัดไป นั่นคือทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์เสียง ผมถามเพื่อนที่เป็น sound engineer ว่าเสียงสุดท้าย เสียงฮัมที่น่าขนลุกนั่น มันคือเสียงอะไร เพื่อนผมคนนั้นมองหน้าผมด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า แล้วตอบว่า มันคือเสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่กำลังพอใจ มันคือเสียงที่ใกล้เคียงกับคำว่า อิ่ม